กองพลทหารราบที่ สาม นะคะ ส่งมอบอุปกรณ์การกีฬาและทุนการศึกษาให้กับน้องๆในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่โรงเรียนบ้านหนองเต่าบึงเรือใหญ่ ตำบลโคกศรี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่ไปมอบอุปกรณ์การกีฬาให้กับโรงเรียนบ้านหนองเต่าบึงเรือใหญ่ เพื่อปลูกฝังให้เด็กๆเยาวชน เรียนรู้ฝึกทักษะการเล่นกีฬาผ่านประสบการณ์จริง ให้เด็กและเยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด อีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชน มีโอกาสเข้าถึงใช้อุปกรณ์การกีฬา ในการประกอบกิจกรรมการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาในทุกพื้นที่อย่างทั่วถึง โดยผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม กล่าวว่า ปัจจุบันการออกกำลังกายและการเล่นกีฬา เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของทุกคน เพราะการเล่นกีฬาทำให้เกิดความแข็งแรง ความสมบูรณ์ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา ตลอดจนทำให้ประชาชนและเยาวชน มีความสามัคคี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยลดและขจัดปัญหายาเสพติด ปลูกฝังการมีคุณธรรม มีระเบียบวินัย สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตทรัพยากรบุคคลของชาติ
พาไป